เอาแอดมิน
สุดยอดลูกสาวรับแขก ซอน้อย ซอน้อยนี่อนาคต
แต่ว่าจริง ๆ พี่พีทต้องเป็นคนทำนะ
ลูกสาวเก่งนี่ เรามีลูกสองคนเก่งแล้ว
ไปได้งบมา
นี่พ่อดู ลูกสาวรับแขกเองแล้วเนี่ย โอ้
พ่อพ่อแม่ FC มาแต่ทางใดเนาะจ้า ศรีสะเกษ โอ้เนาะ
บ่ค่อยเปียกเลยนี่ เวลาขับรถตากฝนมา
ผ้ามันดีเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นราคา เพราะว่าผ้ามันดี
โอ้ย กันฝนก็ไม่ดี เปียกหมด สู่ครับ สู่ครับ สู่เน
ได้กันยังไงก็ยังว่าอยู่ สามขั้น
นี่มัน
สวัสดีครับ FC อีหล่าน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัว พากินพาเที่ยวนะครับ ถ้าเป็นเด็กน้อยผู้อื่นนะครับ เพิ่นจะทำแบบนี้ไหมนะครับ จะปฏิบัติตัวแบบนี้ไหมนะครับ ก่อนจะไปขยายความนะครับ ฝากกดติดตามช่องผู้ชายเข้าครัว พากินพาเที่ยวนะครับ FC อีหล่าน้อยนะครับ สำหรับอีหล่าน้อยของเฮานะครับ เรื่องนี้ต้องมาขยายนะครับ มื้อวานนี่เห็นนะครับ เพิ่นตั้งแต่เว็นนะครับ มาซ้อมตอนแลงนะครับ ก่อนที่มีคอนเสิร์ตช่วงค่ำนะครับ ฝนตกมานะครับ ก็บ่ได้เล่นนะครับ ต้องรอให้ฝนหยุดนะครับ สำหรับมื้อวานนี้นะครับ เป็นอีหยังที่แบบฉุกละหุกนะครับ มันจื้นมันแฉะนะครับ บ่สะดวกนะครับ พี่น้อง FC แฟนคลับไปก็นั่งปูเสื่อปูสาดก็บ่ได้นะครับ มันแฉะนะครับ ถ้ามีเก้าอี้ไปก็สินั่งได้อยู่นะครับ พอนั่งได้อยู่นะครับ เป็นเก้าอี้นะครับ สำหรับ FC ที่ไปเบิ่งมื้อวานนี้นะครับ ที่หน้าเวทีก็หลายนะครับ หลายอยู่นะครับ ระดับหนึ่งเลยล่ะครับ เพราะว่าฝนมันตกเนาะครับ ถ้าฝนบ่ตกมื้อวานนี้อาญะนะครับ เวทีในลานเพลินนะครับ อาญะนะครับ มื้อวานนี้นะครับ แต่ที่ยอดที่ออนไลน์นะครับ ที่ขายบัตรออนไลน์นะครับ ก็พี่น้องเข้าไปการสนับสนุนนะครับ ล้านแตกนะครับ เป็นหมื่นคนพุ้นละครับ มื้อวานนี้นะครับ ออนไลน์นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในด้านการจำหน่ายตั๋วขายบัตรนะครับ แต่เสียดายว่ามื้อวานนี้ฝนมันตกนะครับ กว่าสิเล่นได้นะครับ เกือบเที่ยงคืนนะครับ สำหรับมื้อวานนี้หลังเวทีนะครับ เป็นที่มาของคำมื้อนี้นะครับ เป็นที่มาของคำว่า ถ้าเป็นเด็กน้อยคนอื่นนะครับ เพิ่นสิทำแนวนี้บ่ สิปฏิบัติตัวแนวนี้บ่นะครับ สำหรับมื้อวานนี้เห็นอีหล่าอยู่หลังเวทีนะครับ ช่วงหัวค่ำนะครับ มีแขกนะครับ มีแขกผู้ใหญ่นะครับ เพิ่นมาแสดงความยินดีกับบอสนะครับ มาแสดงความยินดีในการเปิดวงมื้อนี้นะครับ มาหลายผู้หลายคนนะครับ บ่มีที่นั่งนะครับ อีหล่าโต๊ะบ่สะอาด โต๊ะสกปรก เพิ่นก็ฟ้าวกุลีกุจอนะครับ ลุกขึ้นมาหาอิหยังไปเช็ดโต๊ะนะครับ ต้อนรับแขก ต้อนรับแขกผู้ใหญ่นะครับ เช็ดโต๊ะนะครับ จนมีนะครับ มีคนแซวนะครับ แม่พญาลำเพลินเพิ่นแซวเพิ่นว่า บอสน้อยนะครับ บอสน้อยรับแขกแทนคุณพ่อนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องคิดว่าแนวใดนะครับ ถ้าแม่นเด็กน้อยผู้อื่น ถ้าดังระดับอุ๋งอิ๋งน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ ถ้าดังสำหรับอีหล่า ถ้าเป็นคนดังประมาณนี้แล้ว ซุมเจ้าว่าเพิ่นสิลุกขึ้นมาเช็ดโต๊ะให้ต้อนรับแขกบ่นะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้เป็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เสมอต้นเสมอปลายนะครับ พี่น้องก็สิเห็นอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เที่ยงคืนนะครับ ที่เห็นก่อนเที่ยงคืนนะครับ ประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ฝนเริ่มซาเม็ดลงมานิดนึงนะครับ เพิ่นขึ้นเวทีนะครับ พร้อมพ่อหน่อยนะครับ พ่อหน่อยเฮียหน่อยนะครับ ขึ้นไปถือไมค์นะครับ ไปพูดคุยกับแฟนเพลง FC นะครับ หน้าเวทีที่มาเบิ่งคอนเสิร์ตนะครับ อีหล่าก็แสดงให้เห็นว่านะครับ มีนะครับ ภาวะผู้นำขึ้นมานะครับ อีหล่าเริ่มฝึกฝนนะครับ เป็นผู้นำนะครับ ขึ้นมานะครับ แทนพ่อแทนแม่ได้แล้วครับ แทนบอสได้แล้วนะครับ ขึ้นมาเว้าอยู่หน้าเวทีนะครับ ขอบคุณ FC ที่มาเบิ่งอีหล่าเพิ่นว่านะครับ ขอบคุณ FC ที่มาให้กำลังใจนะครับ FC มาขนาดนี้ อีหล่าต้องทำเต็มที่นะครับ ให้สมกับ FC เพิ่นมาเบิ่งมาแยงลูกอีหล่านะครับ เพิ่นว่านะครับ มีคำหนึ่งเพิ่นถาม FC ทาง เพิ่นว่า FC มาแต่ทางใดว่าซั่น มาแต่ศรีสะเกษ อีหล่าเพิ่นว่า โอ้ยน้อ เพิ่นว่า <laughs> เป็นคำอีหยังที่น่าฮัก เพิ่นว่า มาแต่ศรีสะเกษว่าซั่นนะครับ โอ้ยน้อนี่ก็คือหมายถึงว่าสงสารนะครับ ที่มาไกลแล้วมาเจอแนวนี้นะครับ มาเจอเหตุการณ์แนวนี้นะครับ อีหล่าน้อยก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใย FC ออกมานะครับ หลังจากนั้นก็เที่ยงคืนก็เริ่มคอนเสิร์ตนะครับ
เอาลงอีกเนี่ย
อีหล่าน้อยก็ขึ้นไปเวทีไปทำหน้าที่เป็นนักร้องนะครับ อีกนะครับ ร้องรำทำเพลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันนะครับ
ให้พ่อๆ FC
หลายเพลงนะครับ หลายกลอนนะครับ ในช่วงลำก็ลำนำนะครับ อีหล่านะครับ จนทำหน้าที่ไป จนมาถึงช่วงเต้ยลาแล้วนะครับ งานจบแล้ว ทุกอย่างจบแล้ว มาหลังเวที อีหล่าก็ยังต้องมาคอยส่งพ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ แม่พ่อฮักแม่ฮักมาถ่ายรูปนำนะครับ ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักที่นำพวงมาลัยนะ นำเงินมาลัยมาให้อีหล่านะครับ ก็ตามมาขอบคุณอีกนะครับ โอ้ เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วแอดมินนะครับ ก็เมื่อยนำนะครับ เมื่อยนำอีหล่านะครับ ถือว่าอีหล่านี่สู้หลายนะครับ สู้หลายอีหลีนะครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง จนส่งจน FC แฟนคลับจนได้นั่นแหละขึ้นรถนะครับ อีหล่าถึงสิได้พักนะครับ สำหรับคอนเสิร์ตเปิดวงในรอบนี้นะครับ กับพี่น้องสิเห็นนะครับ ถ้าเป็นเด็กน้อยผู้อื่นเนี่ยครับ อายุประมาณนี้นะครับ ผมว่านะครับ งอแงนะครับ งอแงไปแล้วนะครับ เพราะว่าทั้งเมื่อยทั้งอยากนอนนะครับ ทั้งเมื่อยทั้งล้านะครับ สารพัดทุกอย่างนะครับ แต่ยอมรับว่าอีหล่าเฮานี่เพิ่นสุดยอดอีหลีนะครับ สุดยอด สุดยอดอีหลีนะครับ ในการวางโตนะครับ ในการวางโตเป็นลูกของบอสโจนะครับ ทำหน้าที่แทนพ่อนะครับ ได้ประมาณระดับหนึ่งนะครับ มีความรับผิดชอบนะครับ ในการในงานนะครับ เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ สำหรับอีหล่านะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ